ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ AI ช่วยเราในฐานะนักวิจัยนักวิชาการ นั่นคือเรื่องการเขียนค่ะ โดยเฉพาะการเขียนภาษาอังกฤษค่ะ ทำให้เรามีโอกาสได้ตีพิมพ์วารสารต่างประเทศได้ง่ายขึ้น เราเขียนภาษาอังกฤษได้เข้าใจและถูก grammar มากขึ้น จากที่เคยต้องจ้างฝรั่งมาเป็น Proof Editor นะคะ ตอนนี้ AI สามารถทำหน้าที่ช่วยเราได้แล้วค่ะ เนื่องจากว่าเขาเก่งภาษามากๆ อย่างไรก็ตามค่ะ ปัญหายังมีอยู่ค่ะ ให้ AI ช่วยถึงแม้ว่าจะมีจริยธรรมในการใช้แค่ไหนก็เถอะ มีโอกาสถูกตรวจสอบได้แน่นอนค่ะว่าผลงานนี้เป็นของ AI ทั้งที่เราไม่ได้ให้ AI ทำทั้งหมด วันนี้อาจารย์เนจะมีคำตอบให้เราไปฟังที่วิดีโอคลิปชุดนี้นะคะ อย่าได้พลาดค่ะทำยังไง ผลงานเขียนของเรายังเป็นของเราอยู่ ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ เช่นเดิมนะคะ ขอก่อนทุกทีเลยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเยือนค่ะ อย่ามาเป็นแค่คนจรค่ะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอคลิปชุดนี้ กดแชร์ไปเพื่อเพิ่มการมองเห็นและเก็บไว้ดูเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งค่ะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ เพราะอาจารย์เนทำคลิปได้ไม่สม่ำเสมอเลยค่ะ แนะนำตัวเองนะคะ อาจารย์เน Anothai ค่ะ สอนวิชาการตลาดอยู่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ขณะเดียวกันมีความสนใจการวิจัย การเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการตลาดและการวิจัย แล้วก็รวมถึงการสื่อสารด้วยค่ะและก่อนจะไปถึงตัวสาธิตนะคะ บอกไว้ก่อนสำหรับสมาชิกนะคะ อาจารย์เนจะมีโคลนวิดีโอในช่องสมาชิก และแจกพร้อมสำหรับเป็นผู้ช่วยในเรื่องการปรับปรุงภาษาของบทความให้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ไปเลย แล้วถ้าไม่มีเวลาดูการสาธิตทั้งหมดถึงแม้ว่าคลิปนี้จะสั้นมากๆเลยแค่ 5 นาทีเอง ก็เดี๋ยวจะมีสรุปที่ 1 นาทีสุดท้ายค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะใช้ AI Humanizer และใช้ยังไงให้ถูกจริยธรรมค่ะ ปัญหามีอยู่นะคะ บางทีเรามีจริยธรรมในการใช้ AI ระบุขอบเขตให้เขาเป็นผู้ช่วยวิจัย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขาช่วยเราได้ดีมากๆ คือผู้ช่วยเรื่องภาษาเขียนค่ะ โดยเฉพาะภาษาต่างประเทศก็คือภาษาอังกฤษนั่นเอง อยากตีพิมพ์อยากใช้ AI ช่วย แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เรากลัวเหลือเกินค่ะ เป็นคำถามที่อาจารย์เนพบบ่อยๆ เลย นั่นคือว่าทำยังไงเราถึงจะผ่าน AI detector ต่างๆ ดังนั้นวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลย อาจารย์เนจะเอา AI ตัวหนึ่งมาทดลองใช้ค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ ให้เขาผ่านการจับผิดของ AI detector ซึ่งวันนี้ระดมกันรัวๆเลยนะคะ 4 ตัวด้วยกันค่ะ AI ตัวที่อาจารย์ได้ลองใช้วันนี้ชื่อว่า AI Humanizers ค่ะ เข้าไปที่ AIhumanizer.ai นะคะ ลองไปดูกันค่ะ สนนราคาของ AI ตัวนี้อยู่ที่ ถ้าเป็นฟรีทดลองใช้กันได้เลยนะคะ ได้ถึง 500 คำต่อเดือนค่ะ แต่อย่างไรก็ดีสำหรับพวกเรานะคะ ในการเขียน manuscript ก็คือบทความที่จะตีพิมพ์วารสารต่างประเทศ 500 คำไม่พอแน่นอน เพราะเราต้องเขียนอย่างน้อยนะคะ 3,000 คำขึ้นไปค่ะ ถ้าเกิดซื้อ basic นะคะอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ต่อเดือนค่ะ นั่นคือราคาเทียบกับประมาณ SciSpace นะคะ อยู่ที่ประมาณ 300-400 บาท นั่นคือได้ประมาณ 10,000 คำต่อเดือนค่ะ แล้วทุกครั้งที่เข้าไป 500 คำนะคะ เพื่อทำการ humanize แบบ unlimit นะคะ นั่นคือราคาเท่ากับ Super Grok เลย นั่นคือประมาณ 1,000 บาทต่อเดือน ใช้ได้ไม่มีจำกัดนะคะ ทั้งต่อครั้งที่ใช้แล้วก็ต่อเดือนที่ใช้ ราคาถ้าแบบ Pro นะคะ ราคากลางๆ เท่า Chat GPT ค่ะ ประมาณ 700 บาทต่อเดือนก็คือ 19.99 ดอลลาร์นะคะ ได้ครั้งละ 1,000 คำ แล้วก็ 50,000 คำต่อเดือนค่ะ ถ้าเป็นคนที่เขียนบทความภาษาอังกฤษไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะ อาจารย์ว่าแบบ Pro ก็น่าจะเพียงพอ ทุกแบบสามารถใช้แบบ Advanced Mode ได้นะคะ ก็คือโหมดแบบก้าวหน้า ซึ่งเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะสาธิตให้ดูค่ะ ซึ่งเขารับประกันเลยนะคะว่าจะผ่าน AI Detector ตัวที่โหดๆอย่าง GPT Zero Zero GPT Copyleaks ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูให้ผ่านทั้งหมดเลย เดี๋ยวอาจารย์จะมาทดสอบการใช้ AI อย่างมีจริยธรรมนะคะ นั่นคือกำหนดขอบเขตว่า AI เป็นผู้ช่วยในเรื่องของการปรับแต่งภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วอ่านได้ชัดเจน ถูก grammar ถูกไวยากรณ์ แล้วก็จะมาทดสอบด้วย GPT Zero Copyleaks Zero GPT Originality.ai แล้วมาดูซิว่าผ่านไหม แล้วเราจะเห็นปัญหานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะกำหนดขอบเขตให้ AI ทำงานแค่เป็นผู้ช่วยภาษาเรา ก็ยังเกิดปัญหาค่ะ ภาษาของ AI ไปติดนะตัวตำรวจ AI ทันที <laughs> เราจะต้องแก้ การใช้ AI ให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมนะคะ Input ต้องเป็นของเราค่ะ ซึ่งในนี้อาจารย์นี้ให้ prompt ไว้ว่าฐานะผู้เชี่ยวชาญการวิจัย และเขียนบทความวิจัย เป็นบรรณาธิการและผู้เขียนช่วยปรับปรุง การเขียนเนื้อหาให้เป็นภาษาอังกฤษให้เหมาะสมกับการเป็น Introduction ใน Journal Manuscript ด้วยนะคะ โดยที่ยังคงความอ้างอิงอยู่ ยังคงความน่าเชื่อถือของข้อมูล อาจารย์เนใส่ตัวเดิมที่เขียนไว้เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ นั่นคือเราให้ Input ซึ่งเกิดจากเราเขียนเองนะคะ เอกสารอ้างอิงมีจริง เราให้ AI แค่ทำหน้าที่ช่วยปรับปรุงการเขียน ซึ่งในที่นี้นะคะ จากโมเดลที่เลือกทั้งหมดเลยของ Higgs AI ซึ่งมัน plug in หลาย ๆ AI เข้าด้วยกัน อาจารย์ขอเลือก DeepSeek R1 แล้วกัน เพราะดูแนวโน้มนะคะ น่าจะทำให้มันคงความ originality ได้มากกว่า เนื่องจาก DeepSeek มีการ thinking ด้วยนะดังนั้นเขาจะดูเลยค่ะว่าควรจะเขียนยังไงให้เหมาะสม แล้วก็ยังคงความเป็นเนื้อหาวิชาการอยู่ ตื่นเต้นนะ เดี๋ยวดูนะว่าจาก DeepSeek R1 เนี่ยจะผ่านนะจะผ่านตำรวจ AI หรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ เขียนเสร็จแล้วจริงๆ ใช้เวลายาวกว่านี้นะคะ แต่อาจารย์เร่งให้เร็วขึ้น แล้วเรา Copy เลยค่ะ Copy ตรงนี้ แล้วก็จะไปใส่นะคะตำรวจ AI ที่นิยมมากที่สุดเลยคือ GPT-0 ค่ะ Advanced Scan เสร็จพบว่านะมีโอกาสนะคะถึง 1 ใน 3 จะเป็น AI generated ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์นี่ไปดูใน Copyleaks ค่ะ เป็นตัวต่อไปโหตัวนี้เป็นตำรวจที่strict มาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ พอเราสแกนแล้วดูผลค่ะ 100% AI content เลยค่ะ โอ้โห ม่วงๆ เต็มไปหมดเลย ถามว่าให้อาจารย์นี้ไปแก้ไม่รู้จะแก้ตรงไหนเลยนะคะ เพราะนี่มีแต่ AI ทั้งนั้น ไปดูอีกตัวหนึ่งที่เรานิยมกันใช้มาก ๆ เลยค่ะ Zero GPT ค่ะ อาจารย์นี่ก็ copy text ไป แล้วเดี๋ยวลองสแกนกันดูนะคะว่า Zero GPT เจอแค่ไหน 88.98% ค่ะ โอ้โห สุดยอด มาดูที่ Originality AI ค่ะ Originality AI นะคะ เราติ๊ก AI เช็คไว้เลยค่ะ แล้วสแกนค่ะนะคะ เดี๋ยวลองดูผลที่ได้นะ ว่าเจออยู่เท่าไหร่ โอ้โห Likely AI ค่ะ 100%เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ขนาดเราแค่ใช้ AI ช่วยเขียนนะ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูค่ะ พอเราใช้ AI Humanizer แล้วเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เราลองก่อนจะไป Humanize มันนะคะ เราลองเช็คก่อนนะคะก่อนไป Humanize นะคะ เช็ค AI ที่ Humanizer ก็พบว่า Input ที่ได้เนี่ยเป็น AI แน่นอน เรา Humanize มาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือผลที่ได้นะคะ ผลที่ได้บอกว่าดูเหมือนจะเริ่มเป็นมนุษย์เขียนละ ดังนั้นอาจารย์ใน Copy ผลเลยค่ะ เราไปแปะใส่ตำรวจคนแรกเลยค่ะ GPT 0 ค่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าผ่านไหมผ่านค่ะ 0% AI generated ค่ะ นี่คือผลที่ได้นะคะ มาดูตัวที่strict มาก ๆ เลยค่ะ Copy Leak ค่ะ มาดูตัวนี้ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ อาจารย์นี้แปะแล้วก็สแกนเลยค่ะ เมื่อกี้ถ้าจำได้มัน 100%ม่วงๆนะ ตอนนี้นะคะไม่มีผลจาก AI แล้วค่ะ 0%ค่ะ เย้ ชนะเลิศ มาดูตัวต่อไปค่ะ Zero GPT ค่ะ ไปแบบรัวๆเลยนะคะ อ้าว detect เลยนะ ถ้าเมื่อกี้จำได้นะ 88.98 ตอนนี้ 0%แล้วค่ะมาที่ Originality AI ค่ะ เมื่อกี้ก็ 100%นะคะ ตอนนี้เขียวแล้วค่ะ จากแดงเป็นเขียวแล้วนะ Likely Original ค่ะ 100% Confident เลยค่ะ นี่คือผลที่ได้จากการใช้ AI Humanizer ค่ะ AI Detector 4 ตัวค่ะ GPT 0 copyleak.com 0gpt.com originality.ai ค่ะ พอใช้ AI humanizer.ai ปุ๊บนะคะ สามารถผ่านทั้ง 4 ตัวเลยค่ะ อันนี้ก็เลย list ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อตอบคำถามหลายคนถามอาจารย์นี้ว่าใช้ AI Detector ตัวไหนดีนะคะ ก็ list 4 ตัวเข้มๆฉ่ำๆไว้ให้เลย สรุปค่ะ การใช้ AI humanizer.ai ค่ะ การใช้ที่ถูกวิธีนะคะตั้งต้นจากข้อมูลเดิมที่เป็นของเราค่ะ แล้วใช้prompt เพื่อกำหนดบทบาท AI ให้ทำหน้าที่ช่วยปรับปรุงการเขียนนะคะ เป็น proof editor ภาษาเรา โดยที่ตัวเขาต้องทำหน้าที่เป็น English native editor นะนี่คือการใช้ AI แบบกำหนดบทบาทที่ถูกต้อง ซึ่งเดี๋ยวสมาชิกอาจารย์ในทิ้ง prompt ไว้ให้นะคะ ทั้งหมดเลยว่าใช้ AI ช่วยเรื่องการเขียนอะไรได้บ้าง และใช้ปรับปรุงปรับโทนนะคะ ปรับ format ให้เข้ากับ journal ได้เลย แล้วอย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญตรวจสอบทุกครั้งค่ะ ยังไงผลงานเนี่ยเป็นชื่อเรานะคะ เราต้องตรวจสอบผลที่ออกมาจาก AI ทุกครั้ง แล้วสามารถทำให้เป็นอัตลักษณ์ของเราได้ยิ่งดี อย่างเช่นเพิ่มการวิเคราะห์ของเราเข้าไป เพิ่มอะไรที่เป็น context ของ journal เข้าไป อันนี้ต้องเขียนเพิ่มเข้าไปนะคะ ไม่ใช่เอาจากดึงเอาจากบทความภาษาไทยปุ๊บไปปรับปรุงเลย มาผิดวิธีบ้างค่ะ ห้ามทำนะ ห้ามใช้ AI สร้างบทความเลย อันนี้ห้ามทำเลยค่ะ ต่อให้เรามี AI Humanizer แล้วก็ตามนะคะ กรุณาอย่าทำนะ เพราะมันจะมีโอกาสที่เนื้อความเนี่ยมันจะผิดจริยธรรม เพราะเกิดจาก AI สร้าง มันยังไปตกล็อกเรื่องความลำเอียงจาก Data ของ AI อีกนะคะ แล้วก็ความไม่ถูกต้องความเพ้อ แล้วห้ามเลยนะคะ ทุกครั้งต้องตรวจสอบทุกครั้งนะคะ พอได้มาปุ๊บต้องอ่าน ต้องดูต้องปรับแก้ไขทุกครั้งนะคะ ถึงแม้เราจะมีอาวุธเป็น Humanizer AI แล้วก็ตาม เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะสำหรับ AI ที่อาจารย์เนแนะนำในวันนี้ ถ้าถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์มานะคะ ไม่ใช่แค่แนะนำการใช้ AI ค่ะ ต้องแนะนำให้ใช้ AI ให้ถูกวิธีและรับผิดชอบด้วยค่ะ วันนี้ต้องหยิบเอา Humanizer มาใช้จริง ๆ เพราะถึงแม้ว่าเราจะใช้ถูกต้องยังไงก็ตาม ก็ยังมีโอกาสค่ะที่ภาษา AI มันจะหลุดลอดไป แล้วตอนนี้เริ่มมีนโยบายในการควบคุมการใช้ AI ละ เขาไม่อยากให้ใช้ AI ผิดวิธี เราก็มีโอกาสถึงแม้ว่าต้นฉบับเป็นของเราก็มีโอกาสที่จะถูก detect ด้วยตำรวจ AI เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นฝากไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ